หมู่บ้านมะเฟือง เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาสูงใหญ่ โดยรอบเต็มไปด้วยต้นไม้หนาทึบ และหมู่แมกไม้อันเขียวขจี ทำให้บรรยากาศเย็นสบายและสดชื่น ทุกๆเช้าจะมีไอหมอกบางๆลอยอ้อยอิงไปตามแนวเขาและยอดไม้ ช่างแลดูเป็นภาพที่งดงาม ราวกับว่าหมู่บ้าน ถูกโอบล้อมไปด้วยม่านหมอก บรรยากาศที่แสนจะเงียบสงบ มีเพียงเสียงของนกร้อง และสายลมพัดผ่านเบาๆ กลิ่นดินและกลิ่นหญ้าที่สดชื่น คล้ายกับจะพาให้ทุกคน ได้หลุดพ้นจากความวุ่นวายของโลกภายนอก เข้ามาสู่ความสงบของธรรมชาติ และนอกเหนือไปจากอาชีพการทำไร่ และหาของป่าแล้ว หมู่บ้านมะเฟือง ก็ยังมีอาชีพพรานป่าอีกด้วย พรานท้วม หนึ่งในพรานผู้เก่าแก่ของหมู่บ้านแห่งนี้ เขาเป็นชายวัยใกล้ๆ60เติบโตมากับวิถีพรานป่า สืบทอดทักษะและความรู้ มาจากผู้เป็นพ่อของเขา ซึ่งก็เป็นพรานเช่นเดียวกัน ชีวิตของพรานท้วม จึงผูกพันกับป่าอย่างลึกซึ้ง เขารู้ทุกเส้นทางในป่า แม้กระทั่งเสียงและกลิ่นที่เปลี่ยนไป เขาก็สามารถจับสัญญาณได้ว่า มีอะไรผิดปกติไปจากเดิมหรือไม่ และในช่วงเช้าของวันหนึ่ง หมู่บ้านมะเฟืองที่เงียบสงบก็ได้รับการมาเยือนจากชายสองคนจากเมืองกรุง พวกเขาเดินทางมาเพื่อพักผ่อน และหลีกหนีจากชีวิตที่วุ่นวายในเมืองหลวง ชายทั้งสองคนนั้น ต่างก็มีความตื่นเต้น กับการได้สัมผัสธรรมชาติอันบริสุทธิ์ และถึงกระนั้น ก็ยังได้ยินถึงเรื่องราวของพรานท้วม จากชาวบ้านที่คอยแนะนำว่า ถ้าอยากจะเข้าป่า ก็ต้องอาศัยคนที่ชำนาญป่า ความรู้สึกที่ท้าทายและความต้องการสำรวจป่า เพื่อที่จะได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆ อีกทั้งยังมีความหวังอีกว่า จะได้เห็นสัตว์ป่าที่หายาก หรือแม้กระทั่งประสบการณ์ชีวิต นั่นเองจึงทำให้ชายจากเมืองกรุงทั้งสองคน ได้ตัดสินใจที่จะออกตามหาพรานท้วม หวังว่าจะจ้างให้เขาเป็นผู้นำทาง ครั้นเมื่อมาถึงยังบ้านของพรานท้วม ทั้งสองต่างก็พากันทำหน้าสงสัย เพราะไม่คิดว่าพรานท้วมจะค่อนข้างมีอายุเยอะขนาดนี้ พรานท้วม นี่ใช่พรานท้วมหรือเปล่าครับ อ๋อใช่ครับ นี่พวกคุณมาจากที่ไหนกันล่ะครับเนี่ย ผมเองไม่คุ้นหน้าเลย พรานท้วมเอ่ยถาม อ๋อ พวกผมสองคนมาจากเมืองหลวงนะครับ พอดีอยากจะมาพักผ่อนเที่ยวป่าสำรวจธรรมชาตินะครับ อ๋อครับ ว่าแต่มีธุระอะไรกับผมหรือเปล่าครับเนี่ย ก็มีครับพรานท้วม พอดีผมอยากจะว่าจ้างให้พรานท้วม ช่วยเป็นพรานนำทางให้กับพวกผมหน่อย พรานท้วมติดอะไรหรือเปล่าครับ อ๋อไม่ครับ ไม่ได้ติดขัดอะไร พรานท้วมเอ่ยตอบ ก่อนจะถามขึ้นอีกว่า แล้วว่าแต่พวกคุณต้องการจะไปเที่ยวแบบไหนดี เอาแบบชื่นชมธรรมชาติสวยๆหรือจะไปหาล่าพวกสัตว์ป่าดีล่ะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ ก็อยากได้ทั้งสองแบบ มัดรวมกันทีเดียวเลยครับพราน นี่ผมชื่อเฉลิม ส่วนนี่ทวัฒน์เพื่อนผมครับ อ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักครับ แล้วพรานท้วมพอจะรู้จักหุบเสือร้องไห้บ้างไหมครับ พอดีเห็นเขาว่า มีธรรมชาติสวยน่าดูเลยทีเดียว ทวัฒน์เอ่ยถาม พรานท้วมทำท่าอ้ำอ้ำมึงอึ้ง ใบหน้าของเขา แสดงอาการลังเลออกมาอย่างเห็นได้ชัด เขาหยุดนิ่งชะงักเงียบไปชั่วครู่ ราวกับกำลังชั่งใจว่าจะบอกพวกเขาดีหรือไม่ เพราะในใจลึกๆเขาเองก็รู้ถึงตำนาน ที่เล่าขานกันมา เกี่ยวกับเรื่องของเสือสมิงที่เคยอาศัยอยู่ในหุบเสือร้อง ตำนานเล่าว่าเสือสมิง เป็นเสือที่สามารถจำแลงแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ มันเป็นตำนานที่น่าหวาดกลัว เล่าขานกันสืบมาช้านานหลายชั่วอายุคน เป็นอะไรหรือเปล่าครับพรานท้วม ทวัฒน์ หนึ่งในชายจากเมืองกรุงถามขึ้น เมื่อเขาเห็นอาการลังเลและความวิตกกังวล ที่ฉายชัดบนใบหน้าของพรานท้วม พรานท้วมเองเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็หันมามองทวัฒน์ด้วยสายตา ที่แฝงไปด้วยความกังวลอยู่ลึกๆ ก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาว่า หุบเสือร้อง มันไม่ใช่ที่ที่ใครๆจะไปเที่ยวกันได้ง่ายๆหรอกครับ ทำไมล่ะครับพราน มันมีอะไรหรือเปล่า เฉลิมเอ่ยถามขึ้น พรานท้วมถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะมองออกไปรอบๆราวกับกำลังตรวจสอบให้แน่ใจว่า จะไม่มีใครได้ยินสิ่งที่เขากำลังจะพูด ที่นั่นมีตำนานเกี่ยวกับสมิง เป็นเสือที่สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ ใครๆก็ว่ามันหายไปแล้วแต่ในป่าลึก ก็ไม่มีใครรู้หรอกว่า จริงๆแล้วมันยังอยู่หรือเปล่า แต่ มันก็เป็นแค่ตำนาน ผมว่าป่านนี้ มันคงไม่อยู่แล้วละมั้ง อีกอย่างพวกผมเองก็ตั้งใจกันมาแล้วครับพราน อย่าได้ปฏิเสธพวกผมเลยครับ เฉลิมกล่าวด้วยใบหน้าที่จริงจัง พรานท้วมเอง ไม่อยากจะพาพวกเขาไปที่นั่นเลย แต่เมื่อได้เห็นถึงความตั้งใจของชายทั้งสอง นั่นจึงทำให้พรานท้วม ตัดสินใจที่จะรับงานนี้ แต่ทว่าในใจลึกๆอีกอย่าง เขาเองก็อยากไขข้อสงสัยในใจว่า ตำนานนั้นมีจริงหรือไม่ แล้วนี่คุณเฉลิมกับคุณทวัฒน์ ได้เตรียมของจะเข้าป่ามากันไหมครับ อ๋อ พวกผมเตรียมกันมาพร้อมแล้วครับพราน เดี๋ยวยังไงขอตัวไปจัดเตรียมสัมภาระก่อนนะครับ อ๋อได้ครับ ผมเองก็ว่าจะเข้าไปเตรียมด้วยเหมือนกัน ถ้ายังไงเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ พรานทวมว่า ก่อนที่จะหันหลังได้เดินกลับเข้าไปในบ้าน ทางด้านของนายจ้างทั้งสองคน ก็พากันเดินกลับไปที่รถ เพื่อจัดเตรียมข้าวของและอุปกรณ์ สำหรับการเดินทางเข้าป่า พวกเขาตรวจสอบเสบียง อาทิเช่น กล้องถ่ายรูป ปืน และอุปกรณ์ที่จำเป็น และในขณะที่ทั้งสองกำลังจัดเตรียมสัมภาระกันอยู่นั้น ทวัฒก็ได้พูดขึ้นมาเบาๆว่า เองคิดว่า เรื่องที่พรานทวมเล่าให้ฟัง มันจะเป็นแค่ตำนานปลำปลาที่เล่าสืบต่อกันมาหรือเปล่าวะ <laughs> เฉลิมหัวเราะออกมาเบาๆ ก่อนจะหันตอบกลับไปว่า จะเป็นตำนานหรือไม่ตำนาน เดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันแล้วล่ะ <laughs> ครั้นแล้วเมื่อทั้งสอง จัดเตรียมกับอุปกรณ์จนเรียบร้อย ก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่พรานทวม เดินออกมาจากบ้านพอดี เขาสวมเสื้อแขนยาว และมีผ้าขาวม้าพันคอผืนเก่าๆ พร้อมกับสะพายปืนยาว และย่ามที่แลดูเก่าๆใบหนึ่ง ที่ดูเหมือนกับว่า เคยผ่านการเดินป่ามาอย่างโชคโชน ถึงแม้ว่าอายุของเขาจะค่อนข้างมาก แต่แววตาและท่าทางของเขา ยังคงแฝงไปด้วยความดุดันและเคร่งขรึม พรานทวม หันมามองหน้าชายทั้งสองคน ก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงเข้มว่า ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเถอะครับ แต่อย่าลืมว่าหุบเสือร้อง ไม่ใช่ที่สำหรับคนใจไม่แข็ง ถ้าคิดจะถอยก็ยังทันนะครับ แต่ทว่าทั้งสองนายจ้าง กลับยิ้มตอบอย่างมั่นใจ ก่อนจะพยักหน้าให้กับพรานทวม พร้อมกับพูดขึ้นว่า ไปกันเถอะครับพราน ครั้นสุดเสียงของเฉลิม พรานทวมก็เริ่มก้าวเดินนำหน้าเข้าไปในป่าอย่างระมัดระวัง ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบ และเต็มไปด้วยเสน่ห์ของธรรมชาติ มีต้นไม้สูงใหญ่ที่คอยสร้างร่มเงาให้กับคนทั้งสาม เสียงนกร้องจากบนยอดไม้ สลับกับเสียงใบไม้ที่เสียดสีกันตามแรงลมเป็นระยะ บรรยากาศของป่าในตอนนี้ ชวนให้รู้สึกเย็นสบายและปลอดโปร่ง ผ่อนคลายจากความวุ่นวายในตัวเมือง แสงอาทิตย์อ่อนๆ ทอลอดผ่านช่องว่างระหว่างกิ่งไม้ เกิดเป็นลวดลายแสงเงาที่แต่งแต้มลงบนผืนป่า ซึ่งเต็มไปด้วยใบไม้แห้ง ในขณะที่พรานทวม ยังคงเดินนำหน้าไปอย่างเงียบๆพลันสายตาของเขา ก็ไปสะดุดเข้ากับฝูงไก่ป่าจำนวนหลายตัว ที่กำลังพากันก้มจิกหากินอะไรกันอยู่ไม่ไกล พรานทวมหยุดชะงักฝีเท้า พร้อมกับที่ยกมือขึ้นให้คนทั้งสองหยุดตาม และหลังจากนั้น เขาจึงค่อยๆหยิบปืนยาวที่สะพายอยู่ลงมาอย่างชำนาญ ก่อนจะค่อยๆย่องไปข้างหน้าอย่างระมัดระวัง ท่ามกลางความเงียบของผืนป่าเสียงกิ่งไม้และใบไม้ ที่ถูกกระทบด้วยเท้าของเขา มันช่างเบาเหมือนลมหายใจ พรานท้วม ค่อยๆเล็งปืนไปที่ฝูงไก่ป่า ที่อยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่เมตรเขายืนพิจารณาท่าทางของไก่ป่าอย่างชำนาญ ราวกับอ่านได้ถึงจังหวะ ที่พวกมันจะหยุดนิ่ง หรือจะก้มลงจิกเพื่อหาอาหาร พรานท้วมค่อยๆสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆก่อนที่จะกดไกสังหารอย่างทันที เสียงปืนดังสนั่นขึ้นมาภายใต้ความเงียบสงัดของผืนป่า กระสุนลูกปลายพุ่งตรงไปยังเป้าหมาย ที่พรานทวมเล็งเอาไว้ได้อย่างแม่นยำไก่ป่าถึง 3-4 ตัว ล่วงล้มลงไปนอนดิ้นปัดๆอยู่ที่พื้นส่วนตัวอื่นๆต่างก็พากันกระโดดตกใจ แต่กระเจิงหนีหายไปในทันที พรานทวมหยุดยืนมองพวกมันอยู่ครู่ ด้วยแววตาที่ไม่ได้แสดงถึงความดีใจหรือสะใจ ก่อนจะเดินก้มลงไปคว้าขาของไก่ป่าตัวที่ถูกยิง และเดินกลับมาหาพวกเจ้านาย ด้วยใบหน้าที่เขายังเคร่งขรึมและสงบนิ่ง ราวกับการล่าในครั้งนี้เป็นเพียงกิจวัตรธรรมดา ในชีวิตประจำวันของเขาเท่านั้น เอาล่ะครับตอนนี้ เราก็มีเสบียงกินกันแล้ว ประเดี๋ยวเราเดินกันสักหน่อยก็จะถึงห้างเก่าของผมแล้วล่ะครับ คืนนี้เราจะพักกันที่นั่นก่อน พรานท้วมกล่าว ทั้งสองนายจ้างพยักหน้าตอบรับ ก่อนจะเดินตามหลังพรานท้วมไปอย่างติดๆครั้นเมื่อแสงตะวันเริ่มอ่อนลง ท้องฟ้าก็เปลี่ยนเป็นสีส้มอ่อน ทั้งสามหยุดยืนอยู่ที่โคนต้นไม้ใหญ่ ซึ่งมีเถาวัลย์พันอยู่รอบลำต้น ด้านบนของต้นไม้สูงนั้น มีห้างเก่าของพรานท้วมที่เคยสร้างเอาไว้เพื่อส่องสัตว์ บริเวณรอบๆดูสงบเงียบมีเพียงเสียงลมพัดผ่านใบไม้ และเสียงของพวกแมลงที่เริ่มออกมาส่งเสียงร้องต้อนรับกับความมืดที่จะใกล้เข้ามา นี่แหละครับห้างเก่าของผมเอง ที่สร้างเอาไว้นานแล้ว แต่ก็ยังพอใช้ได้ คืนนี้พวกเราจะขึ้นไปพักกันบนนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัย พรานทวมว่า นายจ้างทั้งสอง มองขึ้นไปที่ห้างด้วยความทึ่ง พวกเขาไม่เคยเห็นที่พักแบบนี้มาก่อนเลย พรานทวมรีบจัดการก่อไฟขึ้นมา ก่อนจะทำการถลกขนไก่ป่าแล้วนำขึ้นมาย่างเอาไว้บนกองไฟ ครั้นเมื่อสุกจนได้ที่แล้ว พรานทวมก็เรียกให้นายจ้างทั้งสอง มานั่งกินอาหารในมื้อค่ำกัน และเมื่ออาหารถูกจัดการจนหมดเรียบร้อยพรานทวม ก็เริ่มป่ายปีนขึ้นไปบนห้างอย่างคล่องแคล่วและรวดเร็ว พร้อมกับส่งสัญญาณให้พวกนายจ้าง ป่ายปีนตามกันขึ้นมา ในขณะที่ท้องฟ้าก็เริ่มมืดลงไปเรื่อยๆ บรรยากาศรอบๆก็ดูเงียบงัน และเต็มไปด้วยเงาไม้จากผืนป่า เสียงนกและแมลงกลางคืน ก็ค่อยๆส่งเสียงดังขึ้นจากรอบทิศทางเหมือนกับเป็นการบรรเลงบทเพลงในยามค่ำคืน เสียงหรีดเรงเรไร ดังขึ้นมาเป็นจังหวะอย่างสม่ำเสมอ ขณะที่เสียงของนกกลางคืน ก็ร้องแว่วมาจากที่ไกลๆ ทำให้บรรยากาศดูทั้งสงบ และน่าขนลุกในเวลาเดียวกัน เสียงเหล่านี้ดังก้องไปทั่วป่า แทรกตัวอยู่ในความเงียบงันยามหัวค่ำทวัชและเฉลิมสัมผัสได้ถึงความลึกลับ และเสน่ห์ของธรรมชาติ ที่ไม่เคยได้พบผ่านมาก่อน ขณะที่พรานทวมเองก็ยังคงนั่งนิ่ง จ้องมองเข้าไปในความมืดมิดของผืนป่า ด้วยความชินชาและความระมัดระวัง เวลาค่อยๆผ่านไปอีกเรื่อยๆ กระทั่งความเหนื่อยล้าที่เดินทางกันมาตลอดทั้งวัน ทำให้เฉลิมและทวัช ได้ผลอยหลับลงไปอย่างง่ายดาย เหลือทิ้งไปแค่พรานทวม ที่ยังคงกวาดสายตา มองฝ่าความมืดรอบกาย เช้าวันต่อมา ทั้งสามพากันป่ายปีนลงมาจากห้าง ก่อนที่จะพากันล้างหน้าล้างตา แล้วรีบลงมาจัดการกับอาหารเช้า ครั้นเมื่อทุกอย่างถูกจัดการเป็นที่เรียบร้อย ทั้งสามก็ออกเดินทางกันอีกครั้ง มุ่งหน้าไปยังหุบเสือร้อง เส้นทางที่พวกเขากำลังเดินผ่านเต็มไปด้วยต้นไม้ที่สูงใหญ่ และเถาวัลย์ที่พันเกี่ยวกันอย่างหนาทึบ บรรยากาศในยามเช้าที่แสนสบาย มีแสงอาทิตย์อ่อนๆส่องลอดผ่านใบไม้ สร้างเงาและแสงลวดลาย ลงมาสู่บนพื้นดิน เสียงนกป่าร้องมาเป็นระยะ ช่วยเติมเต็มความสงบเงียบของผืนป่าในยามเช้า นายจ้างทั้งสองคนจากเมืองกรุง รู้สึกสดชื่น จากอากาศที่อันแสนบริสุทธิ์ และความงดงามของธรรมชาติรอบตัว พรานทวมยังคงเดินนำไปข้างหน้าด้วยความระมัดระวัง สายตาก็ยังคงจับจ้อง มองหาสิ่งที่ผิดปกติ ที่อาจจะก่อให้เกิดขึ้นถึงอันตรายได้ และหลังจากที่เดินฝ่าป่ากันมาเกือบครึ่งวัน พรานทวมก็พานายจ้างทั้งสองคน มาหยุดพักที่ใต้ร่มไม้ใหญ่ ซึ่งให้ร่มเงาที่เย็นสบาย เมื่อพวกเขามองลงไปยังหุบเบื้องล่างก็พบกับทิวทัศน์ที่งดงามราวกับมันเป็นภาพวาด ปกคลุมด้วยต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ต้นไม้บางต้น มีใบสีเขียวสดตัดกับสีแดงส้ม จากใบไม้ที่ร่วงหล่น ช่วยเพิ่มความงดงามให้กับหุบเขาทวัชและเฉลิม ยืนมองวิวทิวทัศน์ด้วยความทึ่ง ขณะที่พรานทวม ยังคงนิ่งเฉยและกวาดสายตาตรวจสอบเส้นทางรอบๆด้วยความชำนาญ ท่าทางระมัดระวังของพรานทวม บ่งบอกว่าหุบลึกเบื้องล่างนี้ ไม่ได้มีเพียงแค่ความงดงามเท่านั้น แต่น่าจะเต็มไปด้วยความลึกลับ และอาจจะมีอันตรายซ่อนอยู่ หุบข้างล่างนี่แหละครับ คือหุบเสือร้อง ยังไงพวกนาย ก็อย่าได้ประมาทกันนะครับ ครับพรานทวม ทั้งสองเอ่ยตอบ ก่อนจะพากันลุกขยับตัว แล้วเดินตามกันลงไปยังหุบเบื้องล่างทันที เส้นทางค่อยๆเริ่มลาดชัน และขรุขระขึ้นมาเรื่อยๆ เสียงนกที่เคยร่ำร้องให้ได้ยิน บัดนี้กลับเงียบสงบลง และความหนาทึบของผืนป่า ก็ดูเหมือนจะโอบล้อมพวกเขาเอาไว้ ในความมืดมิดยิ่งขึ้น ความอึมครึมและเงาของต้นไม้สูงใหญ่ ทำให้หุบลึกนั้นดูน่าเกรงขามราวกับเดินอยู่ในดินแดนต้องห้าม จากความตื่นเต้นในคราแรก เริ่มแปลเปลี่ยนเป็นความระมัดระวัง พวกเขาค่อยๆเดินตามหลังพรานท้วมต่อไป ในขณะที่บรรยากาศรอบตัว ก็เริ่มเงียบสงัดลงทุกขณะ ราวกับป่าที่สวยงามนี้กำลังซ่อนอะไรไว้บางอย่างอยู่ พรานท้วมเดินลงลึกไปเรื่อยๆ กระทั่งลงมาถึงยังก้นหุบ พลันสายตาของทั้งสาม ก็พบเข้ากับลำธารสายเล็กๆที่ทอดตัวไหลผ่านมาจากเขาเบื้องหน้า เดี๋ยวยังไงพวกคนก็นั่งผ่อนคลายกันแถวๆนี้ก่อนนะครับ ผมว่าจะไปเดินสำรวจหาที่ขัดห้างในคืนนี้หน่อย อ๋อครับ ตามสบายเลยครับพรานท้วม เฉลิมกล่าวพรานท้วมพยักหน้าให้เล็กน้อยก่อนที่จะเดินหันหลังออกไป ปล่อยให้นายจ้างทั้งสอง นั่งพักผ่อนกันต่อไป ลำธารที่ใสเย็นบวกกับธรรมชาติที่สวยงดงาม ทำให้เขาทั้งสองเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศ ทางด้านพรานท้วม บัดนี้เขาได้เดินเลือกหาต้นไม้ที่จะใช้สำหรับขัดห้าง ครั้นเมื่อได้ต้นไม้ที่หมายใจ เขาก็เดินกลับมาหานายจ้างทั้งสอง เป็นไงบ้างครับพรานท้วม เฉลิมเอ่ยถามหลังจากที่เขาเห็นว่าพรานท้วมกำลังเดินตรงเข้ามา ก็ได้ต้นไม้แล้วล่ะครับ ก็เหลือแค่ออกไปหาไม้เพื่อจะมาทำเป็นนั่งห้าง ให้พวกผมสองคนไปช่วยไหมครับพรานธวัฒน์เอ่ยถามขึ้น ไม่เป็นไรหรอกครับนาย เดี๋ยวผมออกไปจัดการเองจะดีกว่า พวกนายก็นั่งเล่นรอผมอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมมา นายจ้างทั้งสองคนที่ได้ฟัง ก็พยักหน้าอย่างเข้าใจ ก่อนที่ธวัฒน์จะพูดขึ้นมาอีกว่า ระวังตัวด้วยนะครับพราน พรานท้วมพยักหน้าให้ ก่อนจะเดินหายเข้าไปในป่าเพื่อที่จะไปหาตัดไม้มาทำเป็นลูกห้าง ขณะที่ธวัฒน์และเฉลิม ก็ได้หยิบเอากล้องออกมา ก่อนจะผลัดกันถ่ายเซลฟี่โดยที่ไม่ทันสังเกตเลยว่าบัดนี้กำลังมีชายชราผมขาว กำลังเดินตรงเข้ามาหาพวกเขา นี่พวกพ่อหนุ่มเป็นใครกัน ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ ชายชราผมขาวเอ่ยถาม เล่นเอาทั้งสองที่กำลังเพลิดเพลินอยู่กับการเซลฟี่ถึงกับสะดุ้งตกใจ เฮ้ยธวัฒน์หลุดอุทานขึ้นมา ก่อนที่เฉลิมจะถามขึ้นว่า นี่ตาเป็นใครกันแล้วทำไมถึงมาแค่คนเดียว ก็บ้านของข้าอยู่ที่นี่ บ้านตาอยู่ในป่านี่นะ แล้วตาไม่กลัวบ้างหรือ เฉลิมกล่าวถาม กลัวอะไรล่ะ ที่นี่ก็ออกจะอุดมสมบูรณ์ ชายชราลึกลับกล่าว ก็พวกผียังไงล่ะตา อีกอย่างที่นี่เขาลือกันว่าเคยมีตำนานเสือสมิงอยู่ด้วยนะธวัฒน์กล่าว ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยไม่มีหรอก ข้ามาอยู่ที่นี่ตั้งหลายปีแล้ว ไม่เห็นว่าจะมีที่พวกพ่อหนุ่มว่าสักอย่าง ชายชราผมขาวเอ่ยตอบอย่างอารมณ์ดี ก่อนจะพูดขึ้นมาอีกว่า นี่กระท่อมของข้าก็อยู่ถัดไปจากนี้ไม่ไกล พวกพ่อหนุ่มทั้งสองคน จะไปเที่ยวที่กระท่อมของข้าก่อนไหมล่ะ เฉลิมทำอ้ำอ้ำอึ้งหันหน้าไปทางทวัช คล้ายกับจะเป็นการขอคำตอบ ตอนนี้พันท้วมยังไม่มา งั้นเราแวะไปดูสักหน่อยก็ได้ประเดี๋ยวเรารีบกลับมา มันก็น่าจะพอดีกับที่พรานท้วมทำห้างเสร็จ ทวัชกล่าว ถ้าอย่างนั้นก็อย่ามัวชักช้าเลยป่ะ รีบตามข้ามา ว่าจบชายชราผมขาว ก็ออกตัวเดินนำหน้าไป โดยมีชายทั้งสองคนที่ไม่ได้กระสาป่าเดินตามหลังอย่างติดๆพวกเขาเดินตามกันไปเรื่อยๆ ข้ามเส้นทางที่ปกคลุมไปด้วยกิ่งไม้และเถาวัลย์ หนทางที่ค่อยๆเริ่มเล็กและแคบลง ทำให้คนทั้งสอง เริ่มจะรู้สึกอึดอัด เสียงนกและเสียงของสัตว์ป่า ก็ดับและเงียบเสียงลงอย่างผิดปกติ ท้องฟ้าที่เริ่มสางลงอย่างช้าๆแสงแดดสีทอง เริ่มซึมผ่านเข้ามาช่องว่างของใบไม้ ชายชราผมขาว ยังคงเดินนำหน้าต่อไปโดยที่ไม่ได้หันมาสนใจ กับท่าทางของชายทั้งสองคนเลย ป่าแถวนี้ มันดูวังเวงยังไงบอกไม่ถูกว่ะทวัชพูดขึ้นเบาๆ ระหว่างที่กำลังก้าวเดิน ใช่ ข้าก็ว่าเริ่มรู้สึกอึดอัดแปลกๆว่ะ เฉลิมตอบกลับเสียงต่ำ ความรู้สึกเหล่านี้มันยิ่งชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงจุดที่ท้องฟ้าเริ่มจะมืดลงอีกครั้ง เฉลิมที่กำลังเดินตามอยู่ด้านหลัง พลันจู่ๆเขาก็หยุดชะงักฝีเท้า พร้อมกับหันไปมองหน้าทวัช ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ตาครับตา พวกผมสองคนกลับก่อนดีกว่าเพราะเดี๋ยวพรานเขาจะเป็นห่วง ชายชราผมขาวหยุดเดิน ก่อนจะหันมามองชายทั้งสองคน ด้วยประกายตาที่เปลี่ยนไป มันไม่ใช่ประกายตาของมนุษย์ แต่มันเป็นประกายตาของเสือที่กำลังจ้องมายังคนทั้งสอง เฮ้ย นี่มันอะไรกัน เฉลิมหลุดอุทานขึ้น ก่อนที่จะต้องพากันตกตะลึงตัวแข็งค้าง เมื่อจู่ๆร่างของชายชราผมขาว ก็ค่อยๆแปลเปลี่ยนสภาพร่างกลายเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ที่มีขนสีซีดจาง <laughs> มาเป็นเหยื่อของข้าซะเถอะไอ้พวกหน้าโง่ เสียงนั้นดังออกมาจากปากของเสือสมิง ก่อนที่มันจะคำรามขึ้นมาดังโฮ จนคนทั้งสองที่ยืนมองดูอยู่ถึงกับขนลุกตั้ง มีอาการสั่นเทิ้มไปหมดทั้งตัว แม้ทั้งสองจะพยายามออกวิ่งหนี แต่ทว่าร่างกายมันกลับไม่ยอมทำตาม นั่นเองจึงทำให้ไอ้เสือสมิงกระโจนตัวพุ่งเข้าใส่คนทั้งสองทว่า คมกระสุนพุ่งอัดกระแทกเข้าไปในทรวงอกขณะที่มันกำลังกระโจนตัวลอยคว้างอยู่กลางอากาศ จนมันถึงกับกระเด้งล่วงถอยหลังกลิ้งลงไปกับพื้น พรานท้วม คนทั้งสองพูดขึ้นพร้อมกันหลังจากที่ได้เห็นเจ้าของเสียงปืน พวกคุณรีบวิ่งมาทางนี้ก่อนครับ พรานท้วมว่าพร้อมกับวิ่งสวนเข้าไปหา ทางด้านไอ้เสือสมิงมันก็รีบพลิกตัวขึ้นมาอีกครั้งก่อนจะวิ่งเข้าหาคนทั้งสามด้วยอารมณ์ที่โกรธสุดขีด พรานท้วมเองก็ไม่ได้รอช้าเขารีบยกปืนขึ้นยิงสวนออกไปในทันที ลูกกระสุนพุ่งเจาะเข้าไปที่ไหล่ขวาของมัน จนมันถึงกับมีอาการสั่นกระตุกแต่ทว่าก็ไม่อาจ ที่จะหยุดยั้งความโกรธของมันได้ มันกระโจนตัวพุ่งเข้ามาใกล้ จนพรานท้วมต้องตัดสินใจ ที่จะต้องผลักร่างของนายจ้างทั้งสองออก ก่อนที่ตัวของเขา จะต้องรีบยกปืนขึ้นมากัน เมื่อสองขาหน้าของมันกำลังจะมาถึงตัวเขาแล้ว โอ้ย เสียงของพรานทวมร้องออกมาก่อนที่ร่างของเขา จะตกไปอยู่ใต้ลำตัวของไอ้สมิงมันรีบอ้าปากเผยคมเขี้ยว ก่อนจะก้มหัวลงมาที่พรานทวม แต่ทว่ายังไม่ทันที่มันจะได้งับ พลันก็มีเสียงของกัมปนาท จากปากกระบอกปืนของทั้งสองนายจ้างแผดลั่นขึ้นมาสนั่นไปหมด เสือสมิงถึงกับหยุดชะงักกึก ก่อนที่มันจะต้องสะดุ้งเฮือกเสียวแปลบไปทั่วทั้งร่างกาย เมื่อถูกคมมีดของพรานทวมเสียบทะลุเข้าไปที่ขั้วหัวใจ มันค่อยๆเอ็นตัวตะแคงล้มลง ก่อนที่จะสิ้นใจไปในที่สุด เฮ้ย เกือบไปแล้ว พรานทวมสะบัดขึ้นมาเบาๆพลางถอนลมหายใจยาวออกมา เป็นยังไงบ้างครับพรานทวม บาดเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่าครับ เสียงของทวัชเอ่ยถาม ก่อนจะพากันวิ่งตรงเข้ามาหา ก็นิดหน่อยครับนาย ไม่เป็นอะไรมาก พรานทวมกล่าวตอบ จากนั้นคนทั้งหมด ก็ได้ช่วยกันเขี่ยหาพวกเศษใบไม้และกิ่งไม้แห้งๆ ที่ตกหล่นอยู่แถวๆบริเวณนั้นนำมาสุมรอบๆกันไว้ก่อนที่จะติดไฟขึ้นมา ความสว่างและความอบอุ่น ช่วยทำให้พวกเขา คลายออกจากอาการตื่นเต้นและหวาดกลัว ทั้งหมดนั่งพูดคุยกันจนกระทั่งถึงเช้า ก่อนจะออกตัวเดินทางกลับกันในทันที ทั้งหมดใช้เวลาเดินทางกลับออกมาจากป่ากัน2 วัน ก่อนที่จะมานอนหลับยาวอยู่ที่บ้านของพรานทวม ครั้นเมื่อลุกตื่นขึ้นมาแล้วทั้งสองนายจ้าง ก็ได้รีบจ่ายค่านำทางให้กับพรานทวม ก่อนจะขอตัวลากลับทันที จากนั้นพรานทวม ก็ค่อยๆพาร่างของตัวเอง เดินกลับมาลงที่แคร่ไม้เล็กๆก่อนที่เขาจะนึกคิดทบทวน ถึงเรื่องตำนานของเสือสมิงที่ได้เล่าสืบทอดต่อๆกันมา สรุปเลยว่ามันคือเรื่องจริงแต่ทว่าบัดนี้มันได้ถูกปิดตำนานไปแล้ว จากน้ำมือของเขานั่นเอง